หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงปรบมือพลัน สวัสดีค่ะเด็กๆ ทักทายเช้าวันพุธค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับครูฟางอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ครูฟางมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟัง ไหนเด็กคนไหนอยากฟังนิทานของครูฟางคะ โอเคค่ะ ถ้าเด็กๆอยากฟังนิทาน เด็กๆต้องตั้งใจฟังนิทาน โอเคไหมคะ ค่ะ จะเป็นนิทานเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
นายพรานกับสิงโต มีนายพรานกลุ่มหนึ่งออกไปล่าสัตว์ พวกเขาเห็นสิงโตแม่ลูกคู่หนึ่งกำลังเดินคลอเคลียกัน เหล่านายพรานจึงพนันกันว่า ใครจะล่าสัตว์เก่งกว่ากัน นายพรานคนหนึ่งอยากแสดงความสามารถในการยิงธนูให้เพื่อนดู เขาจึงพูดว่า
เดี๋ยวพวกเจ้าดูนะ ข้าจะยิงสิงโตแม่ลูกคู่นั้นให้ตายพร้อมกันเลย
หลังจากพูดจบ เขาจึงได้ง้างคันธนู และปล่อยลูกธนูเข้าใส่สิงโตสองแม่ลูกทันที หลังจากนั้นจึงค่อยๆเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แม่สิงโตที่กำลังจะสิ้นใจจึงพูดกับนายพรานว่า
เหตุใดเจ้าต้องฆ่าข้ากับลูกด้วย
นายพรานตอบว่า
เพราะข้าต้องการแสดงความเก่งกาจให้เพื่อนๆดูน่ะสิ
แม่สิงโตจึงย้อนถามกลับไปว่า
ถ้ามีสิงโตดุร้ายตัวอื่นเข้าไปทำร้ายลูกเมียของเจ้าบ้าง เจ้าจะรู้สึกอย่างไร
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ นิทานที่ครูฟางให้ชมไปเมื่อสักครู่นี้สนุกไหมคะ เอ๊ะ แล้วนิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าอะไรนะ เด็กๆช่วยคุณครูฟางคิดหน่อยค่ะ ใช่แล้วค่ะ นายพรานกับสิงโต ค่ะ แล้วตัวละครในเรื่องมีใครบ้างคะ เด็กๆช่วยคุณครูตอบหน่อยค่ะ ใช่แล้วค่ะ มีนายพรานแล้วก็มีสิงโตแม่ลูกใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ แล้วเหตุการณ์ในเรื่องเป็นยังไงบ้างคะ ไหนเด็กๆช่วยครูฟางเล่าหน่อยค่ะ ค่ะ นายพรานนะคะ ต้องการแสดงความสาม รถให้เพื่อนเห็น จึงไปล่าสัตว์ใช่ไหมคะเด็กๆแล้วก็มีสิงโตแม่ลูกเดินผ่านมาพอดี นายพรานจึงยิงธนูเข้าไปที่สิงโตแม่ลูกใช่ไหมคะ ค่ะแล้วเด็กๆคิดว่าการกระทำของนายพรานเหมาะสมไหมคะ ใช่แล้วค่ะ การกระทำของนายพรานนะคะ ไม่เหมาะสมค่ะ เด็กๆไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างเลยนะคะ ค่ะ เด็กดีนะคะต้องรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ไม่ทำร้ายผู้อื่นนะคะ แล้วก็รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของครูฟางแล้วค่ะ ครูฟางก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ